สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Boot ดัมทักนะครับ มื้อนี้มา สวนครับผม สวนมันเป็นสวนเจ้าของเนาะครับ สวนพี่อ้ายครับ อยู่สระแก้วครับผมมาแวะ เดินทางมาจากอุบลเมื่อคืนครับ นี่ครับ บรรยากาศสวนสวยๆ ยามมื้อเช้าครับ นี่ครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับผม นี่ครับ ระบบน้ำเพิ่น ใส่ระบบ การรดน้ำโดยสปริงเกอร์ครับ อันนี้ต้น ม่วงแก้วขมิ้นครับ หน่วยกะหลายอยู่เลยพี่น้อง นี่ครับ สวนเพิ่น นี่ต้นมะขามหวานครับ ดินสวยขนาดเลย อันนี้จะเป็นกล้วยครับ ป่ากล้วย เห็นหน่วยมันบ่พี่น้อง นี่ครับ เศรษฐกิจพอเพียง มีอยู่มีกินครับ อยากกินหยังก็ได้กินครับ อยู่ในนี้ครับโอน บ้านเพิ่นเพิ่นเฮ็ด นี่ครับ สวน ปลูกพริก ต้น ผักชีหอม ผักชีลาวครับ นี่ครับ สวยๆ
ยี่สิบพู้นแหล้ว
นี่ครับ เจ้าของสวนครับผม เฒ่าแก่ครับ หันหน้าเบิ่งเฒ่าแก่
เฒ่าแล้วก็แก่
<laughs> นี่ครับ เจ้าของสวนเพิ่นครับกำลังลงไม้ลงมือเฮ็ด
นี่กล้วยกล้วยกล้วย
นี่ครับกล้วย กล้วยเพิ่นปลูกไว้ครับผม
พูนที่หาเครือพุ่นแม่นเบิด
โอนสวนกล้วยครับ อันนี้จะเป็น
ส่วนผสมส่วนผสมนี่บักม่วงน้ำดอกไม้
มะละกอครับ
นี่น้ำดอกไม้
ใช่ครับอ๋อนี่ปลูกไม้น้ำดอกไม้ครับ ของเสียเพิ่น นี่ครับปีนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิฟันเงินแสนเพิ่นได้เพิ่นว่า
ใช่ได้สาธุ
เออ เออข้าวโพดเพิ่นก็เฮ็ดได้ครับพี่น้องเฮ้ย ผสมผสานนี่ดีครับ มีสู่อย่าง
สาธุบ่
บุญบ่อยทั้งหนาครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งบ่อน้ำครับจังหน่อยครับ
ใช่ นี่วิธีมัดขายทำให้เขากดเขาเลี้ยงปุ๊บเขาดึง
นะ
ดึงสิ
เจ้าของสวนมาเอง
ดึงสิ เราใหม่ซับเอาไป เราใหม่ครับออกกำลังขึ้นเรา
อืม
กินจู
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
นี่ครับ
สองพันตัว
ครับนี่ครับเพิ่นพามาเบิ่งบ่อครับผม นี่ครับบ่อน้ำที่ใส่ในสวนนี่ครับ
ปุ่นเบิ่งปลาปุ่น
โอนครับปลาเพิ่นพาลงไป พาลงไปเบิ่งปลานะครับเจ้าของสวน ยายผมนี่แหละครับผม
ปลา
นี่
น้ำใส่สองหมองปุ่นปลาแต่โครงการสิลงปลากระทิมอยู่
ครับ ครับปีนี้เพิ่นสิมาเฮ็ดสวนครับปีนี้
ปุ่นปลา
<coughs> บรรยากาศดีขนาดเลยครับ
ปุ่นเห็นบ่ปุ่นปุ่น
มีมีปลาหยังแน่ล่ะครับนี่อยู่ในนี่
ปลาในกับปลานิล
ปลาในกับปลานิลปลาหลายอีหลีเลยพี่น้องคน ความลึกเท่าไหร่เนาะครับนี่
ต้นนี้ขุดมัน น่าจะสามเมตรกว่า
สามเมตรกว่าเนาะ
แมคโครยืนสองตัวนะข้างล่างมันเป็นหิน
โอ้ ครับ แต่น้ำบ่เคยขาด
บ่ขาดขาดกระสูบบ่บาดาลลง
อืม โอ้มีบาดาลอยู่เทิงอีก
อืม
นี่ครับระบบ
เนี่ยอนาคตจะเอาแมคโครขุดขึ้นไปนี่
ครับ
เอาตัวนี้ไปถมที
ครับ
อุ้ยเบิ่งลมติล่ะ นี่ชัวตายไปเบิ่งหน่อไม้กินจัวไปไปกินแบบนี้
ครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหน่อไม้กันครับ
แค่รับเอาไปส่ง
ครับผมนี่เพิ่นพามาเบิ่งหน่อไม้ครับ อันนี้จะเป็นหน่อไม้โซนหน่อไม้
อันนี้ชีวภาพเมื่อจะปลูกผัก
ชีวภาพใส่
ไร้สารพิษ
น้ำหมัก แมนไร้สารพิษเพิ่นว่า มี น้ำหมักชีวภาพปลอดสารพิษครับในถังเพิ่นหมักไว้นี่ครับ นี่
ใส่สีสวนขายซุมื้อนี่แหละ
ไปเบิ่งนอครับ
น้ำนอน
เบิ่งนอมันครับ
กินจูนี่นอกำลังออก
ไผ่กิมจูเพิ่นว่า นี่นอกำลังออกเพิ่นว่า
นอไปแกงมาแล้ว
<coughs> พูดครับ นอน นี่ครับ
ออกเบิดแปลง
ฝนออกเบิดแรงเบิดฝนเพิ่นว่านี่
นี่นี่ก็ออก
พี่น้อง
กินจู นี่มาเบิ่งสวนผสม
ครับผมสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวจบไปซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับเด้
เออสวนกะเพราเด้ทายแล้วบ่สวนกะเพรา
อ สวัสดีครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ